ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราจะมาตีวัว EP 3กัน
เอาความ
เอ้ย EP 3ถูกแล้ว
เราไม่ควรจะมาอยู่นี่
มาตีวัวตัวนี้เลย ดิปายดิเปดิพายอะไรทุกอย่าง แต่อย่าเพิ่งเริ่ม ตัวกลางก่อน ตัวกลางตัวกลาง ตัวกลาง ตัวนั้น โอ้ยตัวระเบิดเลยเว้ย ตีตีตี มาตัวกลางไหนโอเคไอ้เหี้ยไม่ใช่ แตกครับ สำเร็จ ต่อไปต้องแตกไว้ ดีมาก ตามสูตร <laughs> พร้อมแล้ว
คงจะได้ยินบ่อยๆแถวนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า กี่ล้านนะเดี๋ยว
นาง ที่ผมที่เป็นแน่
11,500,000
ตอนเข้าทางรถจีนมีหนังสือเขียนไว้ว่า
1
แสงหดหายความมืด
2
ไป
3
อยู่ตรงราวนฝ่ามือแต่ละ
4
นั่นเป็นจุดที่เกิด
5
นี้จริงเราเท่านั้น
6
จะตอบโต้
ไปเลย จะติดไหม
1937 ฮิตเลอร์ได้เริ่มจะไปวงการนักพิสูจน์
เยสติดโอเค ทำไมง่ายอย่างวะ
ชั้นสูงรางวัล
ทำไมง่ายอย่างวะ
ไปเรื่องค่านิยม
ตั้งแต่ทำตีบวกมายังไม่เคยแตกเลย
เขาได้คลายออกแห่ง
ยอดไหม
แรงนะซึ่งเขาแปล
โอเคสวัสดีครับ
คือ